สวัสดีครับ พี่เข้มทางบอลมาแล้วนะ วันนี้มาจัดทีเด็ดแบบคัดเน้นๆ ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้นะผมแบบเน้นๆเลย แต่อย่าลืมนะผมใครที่อยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี กับผมทางเข้าอยู่ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีไลฟ์สดช่วงตอน หกโมงเย็นนะก็ฝากมาติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็จัดให้ก็ศึกพรีเมียร์ลีกคู่แรกเลยนะผมสำหรับนักบุญเซาแธมป์ตันเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนั่นเองนะครับเซาแธมป์ตันถ้ามองจากฟอร์มห้านัดหลังสุดของเขาเก็บชัยชนะได้เพียงแค่นัดเดียวและเสมอไปหนึ่งแพ้ไปถึงสามส่วนทางไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลเนี่ยถือว่าฟอร์มร้อนแรงมากห้านัดหลังสุดไม่แพ้ใครเลยนะผมชนะมาทุกนัดเลยแต่ถ้ามองในฤดูกาลที่แล้วนัดล่าสุดนะครับผมเป็นอาร์เซนอลบุกไปเยือนเซาและแพ้มาหนึ่งประตูต่อศูนย์นั่นเองนะครับมาดูนัดล่าสุดของทางเซาแธมป์ตันนะครับผมก็เพิ่งเสมอกับเวสต์แฮมมาส่วนอาร์เซนอลฟอร์มไปเยือนนัดล่าสุดเพิ่งชนะลีดมาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นั่นเองนะครับผมแต่ถ้ามองในเรื่องลำดับตอนนี้เซาแธมป์ตันนะผมอยู่ลำดับที่สิบห้าเลยถืออยู่ว่าลำดับไกลมากนะผมก็แข่งไปทั้งหมดสิบเอ็ดนัดชนะไปสามเสมอสองแพ้ไปถึงหกส่วนอาร์เซนอลอยู่ที่หนึ่งนะผมแข่งสิบนัดชนะเก้าแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวถือว่าอยู่ที่หนึ่งยาวๆเลยสำหรับอาร์เซนอลตอนนี้นะครับผมแต่ถ้ามองในเรื่องความพร้อมคร่าวๆนะผมสำหรับทางเซาแธมป์ตันนะผมก็นำทัพมาด้วยเชอาดัมเจบอดพาวและคายวอลเกอร์ปีเตอร์ส่วนทางอาร์เซนอลนะครับผมก็นำทัพมาด้วยกาเบรียลเจซุสนะผมกานิชชาก้าแล้วก็เป็นอเล็กเชนเชงโก้นะครับแต่ถ้าให้มองโดยรวมแล้วสองทีมนี้ก็ความพร้อมก็ถือว่าดูดีทั้งคู่นะครับผมแต่ถ้าให้มองในอีกมุมหนึ่งคือทางเซาแธมป์ตันเวลาเจอทีมใหญ่ๆเขามักจะรอสวนเคาน์เตอร์ส่วนใหญ่นะครับผมไม่ได้มาเปิดเกมรุกใส่กันกับการอาร์เซนอลนะผมต้องบีบทำสกอร์ให้ได้นะมีโอกาสที่จะโดนสวนเสียประตูเหมือนกันนัดนี้ผมเลยมองว่าถ้าให้มองโดยรวมแล้วหน้าที่กดมากที่สุดก็แนะนำไปที่สกอร์สูงดูน่าสดใสมากที่สุดแล้วนะครับผมนัดนี้ขอมองไปที่สกอร์สูงคู่นี้ได้เลยนะครับไปดูคู่ที่สองที่ผมจัดให้นะผมก็เป็นหมาป่าวูฟแฮมป์ตันเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้นะครับวูฟแฮมป์ตันฟอร์มมานัดหลังสุดก็ถือว่าดูแย่มากนะเก็บชัยชนะได้เพียงแค่นัดเดียวและแพ้ไปถึงสี่ส่วนเลสเตอร์นะผมชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ไปสองก็ยังถือว่าฟอร์มยังอยู่ทรงๆอยู่นะแต่ไม่ได้ดูแย่ถึงขนาดนั้นแต่ถ้าให้มองในเรื่อง head to head นะครับผมนัดล่าสุดเป็นวูฟชนะไปได้สองประตูต่อหนึ่งนั่นเองนะครับมาดูนัดล่าสุดของทางวูฟนะครับผมก็เพิ่งแพ้พาเลซมาสองประตูต่อหนึ่งและฟอร์มในบ้านเขาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์มาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนทางเลสเตอร์ซิตี้นะผมเพิ่งปลดล็อกชนะมาก็ชนะลีดส์ยูไนเต็ดมาได้สองประตูต่อศูนย์ก็ทำให้เบรนแดน โรเจอร์รอดมาอยู่ได้นะสำหรับตอนนี้นะครับผมและฟอร์มไปเยือนนัดล่าสุดแพ้บอร์นมัธไปนะครับส่วนทางวูฟแฮมป์ตันตอนนี้อยู่อันดับที่สิบแปดเลยนะผมเก็บชัยชนะได้เพียงแค่สองนัดเสมอไปสามและแพ้ไปถึงหกส่วนทางเลสเตอร์นะตอนนี้อยู่บ๊วยเลยนะก็ผิดคาดมากเลยนะครับสำหรับตอนนี้แข่งสิบเอ็ดนัดชนะสองเสมอสองแพ้ไปถึงเจ็ดถ้ามองเรื่องความพร้อมนะครับผมสำหรับทางวูฟแฮมป์ตันก็นำทัพมาด้วยดีโก้คอสต้านะครับผมเจ้ามูนินโญ่แล้วก็จะเป็นทางเอ่ออาดามาเตาเล่นะครับส่วนทางอ่าเลสเตอร์ซิตี้นะผมก็จะเป็นแพทสันดาก้านะผมเจมี่วาร์ดี้ก็พร้อมนะแล้วก็กองกลางอย่างยูริติเลนมันนะครับผม ถ้ามองจากคู่นี้แล้วนะครับผมก็ต้องมองภาษีที่วูฟได้เป็นเจ้าบ้านที่ดูดีกว่านะครับผมและเรื่องฟอร์มเรื่องเกมโดยรวมก็มองไปที่วูฟมากกว่านะครับแต่ถ้าให้มองอีกอย่างหนึ่งคือทางเลสเตอร์บุกมาเยือนแล้วก็และเพิ่งปลดความมั่นใจมาที่ชนะทางลีดมานั่นเองนะก็มีโอกาสที่จะวันนี้จะอัดเต็มจัดเต็มกันแน่นอนนะผมและเรื่องตัวเจ็บทางวูฟมีเยอะกว่าด้วยนัดนี้ผมเลยมองว่า ทางเลสเตอร์ซิตี้ไม่แพ้แน่นอนเผลอๆบุกไปชนะด้วยนัดนี้ขอมองไปที่เลสเตอร์ซิตี้ได้เลยนะครับแล้วไปดูคู่ที่สามที่ผมจัดให้นะผมก็เป็นยุงทองลีดยูไนเต็ดนะผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางฟูแล่มนั่นเองนะครับลีดนะผมฟอร์มห้านัดหลังสุดถือว่าแย่มากนะครับผมโอ้โหถ้าให้มองโดยรวมคือแย่กว่ายุคบิลซ่าอีกนะห้านัดหลังสุดแพ้ไปถึงสี่และเสมอไปหนึ่งยังเก็บชัยชนะใครไม่ได้เลยส่วนฟูแล่มนะผมชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ไปสองและ head to head นะครับผมนัดล่าสุดในศึกคาราบาวครับนะครับผมก็จบด้วยการที่เสมอศูนย์ประตูต่อศูนย์นั่นเองนะครับมาดูนัดล่าสุดนะของลีดนั่นเองนะครับผมก็ช่วยให้แบรนดอนโรเจอร์อยู่รอดได้นะครับผมก็แพ้ให้กับทางเลสเตอร์ซิตี้นะสองประตูต่อศูนย์ส่วนทางฟูแล่มนะครับผมก็ทำเจอหลาดหลุดออกจากตำแหน่งไปแล้วนะครับผมถูกเด้งเลยกดวิลล่าไปถึงสามประตูต่อศูนย์แต่ฟอร์มไปเยือนของเขานะครับผมดันไปแพ้เวสต์แฮมถึงสามประตูต่อหนึ่งนะครับมาดูลำดับตอนนี้นะครับผมก็ลีดตอนนี้อยู่อันดับที่สิบหกครับผมสิบนัดนะชนะไปสองเสมอสามแพ้ไปห้า ส่วนฟูแล่มนะครับผมตอนนี้อยู่ที่เก้าสิบเอ็ดนัดชนะสี่เสมอสามแพ้ไปสี่ถือว่าฟอร์มร้อนแรงมากนะครับมาดูความพร้อมคร่าวๆสำหรับทางลีดนะผมนำทัพไปด้วยโมเรโน่นะครับผมไทเลอร์อาดัมแล้วก็เป็นแจ็คแฮร์ริสันส่วนทางฟูแล่มนะผมก็นำทัพมาด้วยทางอเล็กซานเดอร์มิโตวิชนะครับผมตัวเก่งเขาเลยนะครับผมแล้วก็เป็นแฮร์ริสันลีดนะครับผมแล้วก็เป็นแดเนียลเจมส์ถ้าให้มองโดยรวมและสองทีมนี้ก็ความพร้อมถือว่าดูดีกันทั้งคู่นะผมแต่ทางฟูแล่มจะขาดแนวพวกกองกลางก็ส่วนใหญ่นะผมแต่ถ้าให้มองโดยรวมแล้วนะครับผมฟูแล่มนัดนี้นะมีโอกาสบุกไปเยือนและทำสกอร์ได้สูงมากนะครับผมมีโอกาสชนะแน่นอนนัดนี้ขอมองไปที่ฟูแล่มได้เลยนะครับมาดูคู่ที่สี่นะครับผมที่ผมมาจัดให้ก็เป็นทางแอสตันวิลล่าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางเบรนท์ฟอร์ดนั่นเองแอสตันวิลล่าถ้ามองจากฟอร์มห้านัดหลังสุดของเขาเก็บชัยชนะได้เพียงแค่นัดเดียวนะผมเสมอสองแพ้ไปสองก็อย่างที่ฟอร์มมาของเจอร์ราร์ดใช่ไหมก็ทำให้ตัวเองถูกเด้งออกไปแล้วส่วนเบรนท์ฟอร์ดนะผมฟอร์มห้านัดหลังสุดก็คือเท่ากันเลยชนะหนึ่งเสมอสองแพ้ไปสองแต่ถ้ามองในเรื่องสถิติคู่นี้ที่เคยเจอกันนัดล่าสุดนะครับผมเป็นทางวิลล่าไปเยือนแพ้กับเบรนท์ฟอร์ดสองประตูต่อหนึ่งนั่นเองนะครับมาดูนัดล่าสุดของทางแอสตันวิลล่าอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะก็เพิ่งแพ้ฟูแล่มมาถึงสามประตูต่อศูนย์และในบ้านรีฟอร์มในบ้านของเขาแพ้เชลซีไปถึงสองประตูต่อศูนย์ก็ถือว่าฟอร์มดู เอาแบบว่าหนักมากๆเลยนะครับผมมาดูฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดนะครับผมนัดล่าสุดนะก็ต้อนรับการมาเยือนของทางเชลซีนะครับผมก็จบด้วยการเสมอศูนย์ประตูต่อศูนย์เนี่ยแต่ว่าฟอร์มมาเยือนของเขานะครับผมแพ้นิวคาสเซิลมาถึงห้าประตูต่อหนึ่งเท่ากับว่าฟอร์มมาเยือนก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่และลำดับตอนนี้แอสตันวิลล่าอยู่อันดับที่สิบเจ็ดนะผมสิบเอ็ดนัดนะชนะไปสองเสมอสามแพ้ไปถึงหกส่วนทางเบรนท์ฟอร์ดนะครับผมก็อยู่ลำดับที่สิบ สิบเอ็ดนัดชนะสามเสมอห้าแพ้ไปสามถ้ามองในเรื่องความพร้อมนักเตะนะครับผมแอสตันวิลล่านะครับผมก็จะนำทัพมาด้วยแดนนี่อิงนะครับผมดักลาสหลุยและจอห์นแม็กกินส่วนทางเบรนท์ฟอร์ดนะผมก็จะมีอีวานโทนี่นะมาทิอัสเยนเซ่นแล้วก็เบนมีถ้าให้ดูจากคู่นี้นะครับผมแอสตันวิลล่านะความมั่นใจอาจจะหายเพราะว่าเพิ่งโดนปลดโค้ชมานะผมและยังไม่มีโค้ชด้วยส่วนทางเบรนท์ฟอร์ดถือว่ามาตรฐานเขายังดูแบบว่าฟอร์มไปเยือนยังดูแย่อยู่นะครับผมยังแทบเก็บชัยชนะใครไม่ได้แต่ให้มองโดยรวมคู่นี้นะครับผมแอสตันวิลล่าถึงจะ ขาดโค้ชไปนะครับผมแต่ผมก็ยังมองว่าฟอร์มก็ยังคืนกลับมาไม่ได้แน่นอนนัดนี้ขอมองไปที่เบรนท์ฟอร์ดนะครับผมเก็บชัยชนะไปได้อย่างแน่นอนนะผมจิ้มไปที่เบรนท์ฟอร์ดได้เลย ส่วนคู่สุดท้ายที่ผมมาจัดให้นะผมก็เป็นทางท็อตแนมฮอสเปอร์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทาง นิวคาสเซิลนั่นเองนะครับสเปอร์ฟอร์มห้านัดหลังสุดก็ชนะสามเสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งส่วนนิวคาสเซิลนะครับผมก็ยังไม่แพ้ใครเลยชนะสามเสมอสองส่วนสถิติที่เคยเจอกันนัดล่าสุดในฤดูกาลที่แล้วนะครับผมก็เป็นสเปอร์ชนะนิวคาสเซิลไปได้ถึงห้าประตูต่อหนึ่งนะครับมาดูนัดล่าสุดนะของสเปอร์นะผมก็เพิ่งแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมานะผมสองประตูศูนย์แต่ในฟอร์มในบ้านของเขาชนะเอเวอร์ตันไปได้สองประตูศูนย์นะส่วนทางนิวคาสเซิลนะครับผมนัดล่าสุดก็ชนะเอเวอร์ตันมาได้หนึ่งศูนย์และไปเยือนแมนยูจบเสมอก็ถือว่านิวคาสเซิลฟอร์มก็ถือว่ามาตรฐานดีมากเลยนะครับลำดับตอนนี้นะผมท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็อยู่อันดับที่สามนะครับผมแต้มก็ถ้าชนะนัดนี้เขาจะแต้มเท่ากับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมแต่ลูกได้เสียของแมนซิตี้ดีกว่านะครับส่วนทางนิวคาสเซิลเนี่ยตอนนี้อยู่อันดับที่หกเลยนะผมสิบเอ็ดนัดชนะไปสี่เสมอไปถึงหกนะครับผมและแพ้เพียงแค่นัดเดียวถ้ามองในเรื่องความพร้อมนักเตะนะผมคร่าวๆนะก็มองไปทางที่สเปอร์นะผมมีนำทัพมาด้วยแฮร์รี่เคนซอนฮึงมินและปีแอร์ฮอยเบิร์กส่วนทางนิวคาสเซิลนะผมก็เป็นคาร์ลัมวิลสันโจวิลล็อกและบูโน่กิมาเนสนะครับผมถ้าให้มองโดยรวมสองทีมนี้แล้วความปัญหาหลักๆอ่ะคือตัวเจ็บของทางนิวคาสเซิลจะมีเยอะกว่าเยอะมากนะผมแนวรุกที่ตัวฉับไวเนี่ยอาจจะขาดหายไปเกมรุกอาจจะดู drop ลงไปเยอะนัดนี้ผมเลยมองว่าความพร้อมของสเปอร์และเล่นในบ้านด้วยความมั่นใจคงมาเต็มมากกว่าแน่นอนนัดนี้ขอมองไปที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้เลยนะครับวันนี้ก็คัดมาให้เน้นๆทั้งหมดห้าคู่นะผมแต่อย่าลืมใครที่อยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี กับผมทางเข้าอยู่ใต้คลิปได้เลยนะครับผมแล้วก็จะมีไลฟ์สดช่วงหกโมงเย็นนะผมก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ